สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับอยู่กับผมน้ำใน Raser Channel เช่นเคยนะครับวู้วันนี้นะครับผมเรานะครับจะมาเล่นเกม Free Fire นะครับแต่วันนี้นะเราไม่ได้มาเล่นคนเดียวนะครับผมเพราะเรามีแขกรับเชิญนะครับผมซึ่งก็เป็นพี่ผมเองนะครับ สังหารสามหนึ่งหนึ่งวีนะฮะ clan ทีมงานควยโป ซึ่งตอนนี้นะครับผมได้ทำการเลื่อนขั้นให้เขาเป็นที่ปรึกษาในใน clan ของผมแล้วนะครับนี่ผมให้ดูชื่อ clan เลยนะครับ clan วันที่พฤหัสนะนี่ ให้เป็นที่ปรึกษาเรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเค ก็มีอีก clan แต่ว่า คนนี้นะฮะซึ่งก็มีอีก clan หนึ่งนะมีการติด้วยเหรอวะก็มีอีก clan หนึ่งนะชื่อทีมงานควยโปนะฮะโหชื่อนี่ค่อนข้างจะอุบาทนิดนึงนะ <laughs> ต่อไปนะครับอ่ะพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับผมพร้อมยังพี่ ไปโอ้โหมันจะมาขึ้นการแจ้งเตือนอะไรวะ มันกด stop ไม่ได้ มันมันกดอัดได้ทีเดียวเลย ต้องอัดยาวๆ
พี่คุณทำไมไม่พูดว่าจะมีคำหยาบด้วยนะ
ไม่มีคำหยาบหรอก <laughs> มาฮะ หืม
ไอ้สีโคตรเร็ว
เหม็นรักเละคุณ ครับโอ้โหยิงหัวเข้าสองร้อยดีเฉยยิงตัวเข้าทีละสามสิบเอ็ด ยอด
ที่ ยิงตัวเข้าสามสิบแปด
อุ้ยสี่สองเลยเหรอเฮ้ยโคตรแปดอะโคตรโหด สี่สองเฮ้ยสี่สองทั้งนั้นเลยเออ นะครับผม มาครับ แต่ว่า
เว้าซุเที่ยเลยเด้อ
มีคนแอบดูผมอยู่นะฮะ ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรโอเค มานะครับผม ดูซิว่าใครจะเป็น leader ครับถ้าโอเคเดี๋ยวจะให้โอเคผมเป็น leader นะครับผม
เออ เออ
ซึ่งเราจะลงตรงที่ที่มันมีคนดีจะลงไหนดีครับ ตรงไหนดี โอเคจะลง
ไม่ไม่ไม่ จะลง เสียดายไหม
ลงลงไฟฟ้านะครับโอเค
มัน
เดี๋ยวจะลงลงไฟฟ้านะครับผม ยอด
เหลือยี่สิบสองคน
รอ รอเหลือเหลือสิบเจ็ดคนแล้ว
ลงเลยลงลงเลย
ลงเลยครับผมจังหวะนี้
เหลือเท่าใด
คุณเท่าไหร่
คนละครึ่งเหลือสิบห้าคน
เราเล่นเคลลี่สองคน
เอ็ดคน
วันนี้นะฮะเราไม่ได้มาเล่นที่ห้องอัดนะฮะแต่ว่าวันนี้นะครับผมเรามาเล่นที่นู่นนะบ้านนอกเลยนะผมเพราะว่าเนื่องจากเออไม่ขอบอกแล้วกันนะฮะ เราก็มาเยี่ยมญาตินะฮะซึ่งโอเค มาเก็บปืนตรงนี้พี่
นักคุณเอาเลย
ได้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 
มีกี่คน
ตอนนี้ผมเห็นอยู่มีอยู่ตี้หนึ่ง อยู่ตี้หนึ่งอยู่ตรงฝั่งพี่ ระวังพี่มีมีตี้หนึ่งอยู่ตรงฝั่งพี่ เรียกว่าการเล่นเป็นทีมเวิร์กนะการเล่นเป็นทีมเวิร์กก็คงจะดีนะครับผมจากนั้นก็จะแตกง่ายด้วยนะครับ <laughs>
อ๋อจังวันนี้เจอ เอ็ก เอ็ม แปด
โอ้โหมาเจอลูกซองสั้นอีกไอ้สัตว์ เอ้า มีด้ามจับสอง ผมมีแต่ ผมมีแต่ลูกซองอ่ะพี่ผมไม่มีปืนเลย
พี่ได้ทอมสัน
โอ้ทอมสันไม่เป็นไรพี่พี่เอาปืนอื่น
แหลกเอ้ย
ตอนนี้รู้สึกว่าคนที่เล่นด้วยน่าจะแหลกนะโอ้โห ปืนใช้ปืน เอ็ก เอ็ม แปด เลยครับเนี่ย โล่งโจ้งสุดโล่งโจ้งเลย
ใครแหลก ใครแหลกนี่คุณ
เมื่อกี้
ยืนเด้อยืนเด้อยืนเด้ออู้
มันมาเลยครับ
ทัดทัดทัด มีมีหนึ่งที่ใช่ไหม
มีหนึ่งตี้ผมบอกแล้ว
ระเบิดแฟลช
อืมปืนลิงระยะไกลก็ไม่มี
ดูนี่ดูนี่
มันยิงมาหาพี่แล้วพี่
รู้แล้วรู้แล้ว คุณคุณ
เดี๋ยวผมจะคนล่อเดี๋ยวผมเป็นคนล่อ เดี๋ยวผมเป็นคนล่อ จะมากวนทำไมวะเนี่ย
คุณคุณรู้รู้รู้ เข้าใจไหม
มันหนี
โอ้ทันมากใช่ครับ
นี่เจอคนเจอคน กดสภาพหน้าก่อน ไม่มีปืนตอนนี้เอาใช้สภาพหน้าเป็นสำรองไว้ก่อน
เดี๋ยวคนที่ไหน
คนอยู่ด้านหน้าผมเลยเนี่ยอยู่ด้านหน้าพี่เนี่ย
มันได้ยินเสียงปืนเราละ
มันน่า
ไม่กด
มันวิ่งไปทางมันวิ่งไปทางตรงนู้นอ่ะมันวิ่งไปทางตรงนู้น เมื่อกี้ผมเห็นอยู่นี่แหละอ่านตาดีๆออกอุ้ยคำสั่นก็มีแต่ว่าไม่เก็บดีกว่าเพราะไม่มีกระสุน
เอากระสุน
กระสุน
มาเอากับพี่ก็ได้
เออได้พี่
แล้วก็สโคบอยากได้ก็มา
ไม่คิมไปอ่านอันนั้นให้
เฮ้ยได้
อ่านวง ที่คุณมีเครื่องอ่านวงด้วยนะ
เออได้แต่ว่า
แต่
โอ้โหแตกผมไม่ได้ผมผมไม่ได้คิวเลยยอด เดี๋ยวจะช่วยดูให้ ยิงใครอยู่พี่
น้องคุณไปดูดิว่าศพเขามีกี่คน ไม่มีอะไรเลย
เดี๋ยวขออัพเกาะก่อนนะพี่เอ้ยพี่อัพเกาะไปเลย
น้องคุณอัพเลย
นะเพราะผมเกาะกากมากพี่มีแต่เกาะสี่กับบวกสอง
หมวกหมวกนะไม่ใช่หมวก
นะฮะ
พี่ว่ามันต้องมีคนแน่
เกาะสามหมวกสาม
ไม่งั้นมันไม่ซุ่มหรอกไม่
อืม
ไม่
นั่นทีครับโอ้โห
คุณคุณคุณอย่ามาใกล้ทางแดง
ได้พี่ได้พี่
ยิงทิ้งหน่อย
ทางตรงนี้ทิ้งก่อนมาคิม
อันตรายปะ
อืม
วิ่งอะไรจังหวะนี้รออะไร
เราต้องวิ่งฮะแต่ว่าในระหว่างที่เราวิ่งนั้นเราจะต้องวิ่งแบบมีสติเราจะไม่วิ่ง อะไรนะจะไม่จะไม่วิ่งอะไรโอ้งง
จะไม่วิ่งมั่วเมีย
จะไม่วิ่งโง่เมียอยู่ไหนพี่
คุณ
อยู่ไหน
นี่มันนี่มากับพี่เออ ยังไม่หมด
เฮ้ย ผมเห็นกล่องยาอยู่ตรงนู้น
เปรียวเลย เดี๋ยวพี่คุ้มกันให้
โอเคพี่มันไม่มีไอวอลเอ้ยพี่มันไม่มีกับระเบิด
ไปไปไปเร็ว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 
นี่กล่องยา โอเค
เอากระเป๋าสองด้วยดิมียัง
กระเป๋าสองพี่มีแล้วผมมีแล้วผมมีแล้วพี่ พี่ตกลงมาเนี่ย
บักไดตอดคุณอะเอา ปืน มาเอากระ
ผมเจอกระสุน เจอกระสุน เอส เอ็ม จี
มาเอาสโคปดิ มาสโคปตรงนี้เร็ว
ได้พี่ได้พี่
ตรงพี่ยืนอยู่นี่นะเนี่ย
อือหือ
ตรงพี่
งานผมต้องการปืนทอมสันมากเลยอะ ไปไหน
ทอมสัน คุณมีซองไหมคุณมีลูกซองไหม
ไม่มีพี่ผมผมมีแต่ลูกซองไอ้นี่ที่ลูกซองเก่า
ซองควงเหรอ
พี่จะเอาปะ ไม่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 ใช่ลูกซองควงลูกซองเนี่ยเนี่ย
ซองยาว
มันมันเรียกมันเรียกว่าลูกซองเก่า
อันนี้ก็เอานั้นแหละ มามา
เอามา
ศูนย์ด้วย
ให้พี่ให้พี่อ่ะการแลกของกัน เอาด้ามเอาเอาด้ามจับไปด้วยโอเคพี่
เอาเอากระสุนไปด้วยเอา เอ้ยเดี๋ยว เอากระ มามาเอาดิ
โอ้ขอบคุณพี่ เฮ้ยเหมือนผมได้ยินเสียงคนนะ อ๋อเดี๋ยวเสียงเดินพี่ขอโทษ ฟังผิดอุ้ยเจอกระสุนได้ด้วยทอมสัน
เอ้ยกระสุนทอมสัน ต้องเยอะมามาเอา คุณคุณ
ไหน โอ้โห บานเลย เยอะจริงอ่ะ
ตอนนั้นคุณเห็นมันวิ่งไปทางไหนเหรอ
มันเห็นผมมันวิ่งไปทางนู้นอ่ะ
ก็คุณยิงยิงถังแดง
คุณเกาะไหนแล้ว เกาะสาม
เกาะเกาะสามหมวกสามอุ้ย
ไอ้คิมยิงถังแดงทำไม
เดี๋ยวนะ
ด้ามจับพี่มาเก็บด้ามจับ
ด้ามจับน้องคุณดูดิ น้องคุณได้จับเท่าไหร่
จับจับหนึ่ง
โอเค
โอเค
เลย
อืมปืนพลาสมากับปืนลูกซองไอ้ปืนพลาสมากับทอมสัน ยังไม่ได้คิวเลยนะเนี่ยแต่เล่นไต่แรงเล่นไต่แรงเขาห้ามเขาห้ามคิวเยอะเราต้องให้อยู่เอาชีวิตรอดให้ได้มากที่สุดถ้าเรายิงเราก็จะเสียแต้มไปมากขึ้น เราต้องเราต้องให้ได้อันดับดีๆต้องให้ได้ต่ำกว่าอันดับห้า
ตอนนี้แบบเอาที่หนึ่งก็ได้
เออเอาที่หนึ่งก็ได้
ก็พี่แบบ
แต่แต่น้อยก็ได้ที่สองก็ยังดีนะ
ที่สามเหรอ
แต่ว่าเอาเอาที่หนึ่งให้ได้ก่อนเถอะ
โอ้โหมันแบบ เกมนี้โคตรตึง บอกเลย
ยิบเหลือยี่สิบห้าคน ตึงจริงมีคนแคมป์เยอะมากเลยเนี่ย
ยี่สิบสี่คนแล้ว
น่าจะมีคนแคมป์เยอะนะเนี่ยถามหน่อย
ตึงต้นเกมเลยไหม ค่อยตึงเท่าไหร่
ตอนนี้เหลือยี่เหลือยี่สิบสี่คนแล้วพี่ มันแคมป์กันอยู่อะพี่ มันแคมป์กันเพื่อที่จะไต่แรงที่จะไต่แรงแดง มันแคมป์เพื่อไต่แรงแดง
ใช่มันน่าจะแคมป์แบบนั้นแหละ
นี่คือสเต็ปการมองของ อี พี เจ็ดนะครับ
น้องคุณอย่าขึ้นมา
อะไรวะ
ไม่มีอะไรหรอกที่แต่หมวก
เออมีแต่หมวก โอ้มีแต่ของกระปุกกระปุก ไม่เห็นมีของดีเลย มีแต่รถตุ๊กตุ๊ก แถมช้าด้วย
มีกล่องศพว่ะ คุณ
แถวนี้น่าจะไม่เอ้ย มันจะ ผมตาฝาดหรือเปล่า นั่นไง
ว่าแล้ว
กับระเบิด ไม่ตาฝาด มีของไหมอะพี่
มีแต่ไม่มีเท่าไหร่
โอ้โหมีแค่กระสุนลูกซอง
ระวังระวังนะคุณ มันมีไอ้พวกมือบอลเอากับระเบิดมาวาง แม่งโคตรจังไรเลยว่ะ
ต้องแอบอยู่แถวนี้แน่นอน
เกาะเกือบแตก
เออ เฮ้ย มีรถขับอยู่แล้วมันมีกล่องศพอยู่ใต้รถอ่ะ
พี่ คุณที่วางกับระเบิดไว้แล้วนะ
อือฮึ ได้ เดี๋ยวผม
เฮ้ยเครื่องดูวง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โห กับระเบิดอยู่ด้านหน้าผมพอดี
คุณคุณเสียงปืนใครยิงเมื่อกี้
เอ้าเอ้า
ได้ยินไหม
ได้ยินอยู่ตะกี้
จิ้วจิ้วนะวิ่งขึ้นมา
มันมีกับระเบิดนะ
ไม่รู้มันพี่พี่วางกับระเบิดไว้แล้ว นี่กับระเบิดพี่
เอ้ามันไม่แตกเหรอ
ไม่ถ้าพี่เหยียบไม่ค่อยแตก
กระสุน เฮ้ย ผมเจอคน ด้านหน้าผมเลย นั่นไงมันอยู่ตรงนั้น
นะ
มันอยู่บ้าน
ตรงไหน
เห็นนะ เห็นนะเห็นหัวปะ
ฟาง
มันไปแล้ว
เฮ้ย อีกฝั่งนู้นก็มี
โอ้
อีกคนนึง
เห็นไหมมันไปแล้วไป
เรา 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 เราอย่าไปยิงต่อนะพี่นะ เราห้ามยิงต่อ ยิงต่อแล้วเราแตก ถ้าเรายิงเข้ามันไม่ไหว
มันจะสวนคืนเราที่กำลังดูวง เช็คบันไดก่อน
ได้พี่ เดี๋ยวผมจะช่วยดูด้านหลังพี่ให้ ถ้ามันมีเมื่อไหร่ผมก็จะเอาปืนทอมสันไปที่พี่เลย มีคนไหม
อืม
ไปดูของ
เฮ้ย คุณคุณอย่าพี่ไม่มีเลยเอ้ยเอาเอ็กซ์แปดไหม
เออ
เอากระสุนมาเอากับพี่เอามาเอาเอาไป
อ่ะพี่ผมขอเอากระสุนปืนทอมสันผมออกก่อนโคตรเปลือง
อยากให้ปืนออกมากเลยวะ
เอาอะไรออกพี่
ก๊อก
แบบนี้
สิบแปด
แต่ว่ามันมันมันเท่ดีนะเวลาตอนสี่วีสี่เริ่มเกมอะพี่ มันโหดดีนะ
ก็เท่เริ่มเกมเครื่องดูวงอีกแล้วคุณเครื่องดูวงอีกแล้ว
อ้าวเหรอพี่
เอ้ยเฮ้ยตรงนี้ตรงนี้
ตรงนี้ตรงนี้ไหน
ตรงที่พี่ mark ไว้นะ mark พี่ เฮ้ยคุณเอาอัน
พีค
magazine ไอ้นี่มา magazine ไอ้นี่
ก็คือไหน
magazine สุดท้ายนะ magazine เหลืองอ่ะ
โอ้โหได้พี่โอ้โหใส่กับอันนี้ด้วยบอกเลยว่ากระสุนนี่
โคตรโกงของพี่ก็ใช้แม็กเหลืองนะ
อือหือ นักเหลืองนี่โกงจะไปไหน พี่ใช้ปืนอะไรอยู่เนี่ยถามหน่อย
ใช้เอเ
เอ็กซ์เอ็ม
ว่ามันสิไปหมองพีก
คุณเติมเยอะไหม
ไม่ผมผมไม่เติมเลยสักบาทนะพี่
ไอคลิปว่ามันสิไปหมองพีก
เฮ้ยผมเจอคน
เข้าพร้อมกัน
ว่ามันสิไปหมอง
ชัดชัด มันกระจายแล้ว ดาว คุณสันศพ
มันจะเข้าบ้านเข้าไม่ได้
เอ้า เฮ้ย หัวแต่ไม่แตก
หัวไม่แตก
โป
ไม่มันน่าจะเป็นบั๊ก
อ๋อมันใช้หมวกสาม
โปโป โปแน่ๆ
หัวเข้าแปดห้านู่นน่ะ
หืม
อย่างนั้นก็บวกเยอะอยู่ เกือบขึ้นแพ้สาม
มา จะบวกเท่าไหร่เอ่ย โอ้โห บวกนิดเดียว
ได้ที่เก้าเฉย
เฮ้ย
จบเกม
เดี๋ยวเสียงใครพูดแป๊บนึงนะ เดี๋ยวรอก่อนนะครับอู้นี่ฮะ เราเล่นแล้วเราก็จะได้รับของรางวัลนะครับ นี่ก็คือเล่นเล่นกี่นาทีเราก็จะได้ของมาเราก็จะได้ skin ปืน โอ้โห เทพเลย มานะครับสำหรับวันนี้ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องนี้ด้วยนะครับผม เรามาเล่นแค่น้ำจิ้มน้ำจิ้มพอนะครับผม โอเคครับ บ๊ายบายครับ วู้